สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมจักรินรถมือสองนะ สำหรับลูกค้าที่อยู่เขตสุรินทร์บุรีรัมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะสารคามประมาณนี้นะครับผม สนใจรถกระบะตอนเดียวนะครับคันนี้ตั้งราคาไว้ที่ 139,000 บาท สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับผมก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลย แต่ถ้าลูกค้าเครดิตไม่ดีจะใช้เงินดาวน์อยู่ที่ประมาณ 40,000 บาท จัดยอดจัดอยู่ที่ประมาณ 90,000ครับส่งที่ 2,500 บาทนะครับผม ก็อันนี้เบื้องต้นคร่าวๆนะครับผม แต่ถ้าลูกค้าเครดิตดีก็คือจัดได้เต็มเลยนะครับ 100,000อาจจะใช้เงินดาวน์ประมาณ 5,000 นะ ถ้าเครดิตดีเนาะ จะใช้เงินดาวน์แค่ 5,000 บาท ก็อยู่ที่จัดที่ 130,000นะครับ ก็ราคาเงินสดอยู่ที่ 135,000 บาทนะครับผมคันนี้ครับ <coughs> เป็นรถกระบะบรรทุกนะครับผม โตโยต้า วีโก้นะครับผมคันนี้ใส่กระบะรีโวนะฮะ เดี๋ยวพาพี่น้องชม เครื่องแห้งๆเลยนะครับพี่น้องครับผมเครื่อง ชาหน้าก็ตัวเลขยังอยู่ครบนะครับผม ก็แผ่นเพจนะฮะประมาณนี้นะครับผม เป็นรถบอดี้สีขาวนะครับผมคันนี้ครับเป็นรถบอดี้สีขาว โลโก้เพจอยู่ครบนะครับผมมอก ของเครื่องนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับผม ทีนี้ผมไม่ได้ล้างนะครับ อันนี้คือสภาพนี้เลยนะครับ เครื่องดีไม่มีไม่น้ำไม่มีดันนะครับไม่มีไหลนะปกติหมดทุกอย่าง นะครับ พี่น้องท่านใดสนโอ้เหยียบแรงมากนะครับพี่น้องสำหรับคันนี้ครับ วิ่งนี่กระชุดกระชุดเลยนะครับคันนี้ พี่น้องท่านใดสนใจก็มาชมกันก่อนนะครับผม เครื่องดีไม่มีอายเดี๋ยวสตาร์ทดูก่อนนะแป๊บนึง น้ำมัน เครื่อง สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับผม น้ำมันไม่เยอะนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ดับเครื่องแล้วกันเพราะน้ำไม่เยอะน้ำมันไม่เยอะนะครับพอดีไปขับมาจากสุวรรณภูมินะครับผม ก็ราคาเงินสดที่ 135,000 บาทนะครับ ขับดีนะครับ เกียร์แน่นนะครับ แอร์เย็นนะครับ จัดเงินผ่อนก็จัดได้นะสำหรับลูกค้าเขต ติดกับจังหวัดสุรินทร์ร้อยเอ็ดบุรีรัมย์ สารคามศรีสะเกษนะครับ จัดได้ถ้าลูกค้าเครดิตดีเนาะนะครับแค่ส่งบัตรประชาชนมาทางไลน์ผมก็สามารถเช็คได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสำหรับลูกค้า ถ้าลูกค้าดาว 40,000นะครับผมก็ส่งแค่เดือนละ 2,500 เท่านั้นนะครับผม ขอบคุณครับ สนใจรถ เงินดาวก็คันนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับอินโนวาผมก็จะขายเงินผ่อนเหมือนกันเดี๋ยวให้ผมไปทำสีก่อนแต่น่าจะใช้เงินดาวเยอะนะฮะอินโนวาเพราะว่า ยอดจัดมันตกนะครับผม คันนี้ก็รอเล่มเหมือนกันเดี๋ยวผมจะเอาไปทำสีเก็บสีใหม่นะครับ ส่วนรถคันรถสีดำก็ไปเก็บสีแล้วนะครับขายราคาใหม่นะครับ สนใจราคานี้ก็ทักทายมาได้นะครับผมขอบคุณครับ